สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะเราก็จะมาวิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันกันนั่นเองนะฮะก็ episode นี้นะเป็น episode ที่ 29 นะครับหรือว่าตอนที่ 29 แล้วนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะก็มีจังหวะเดียวนะแต่มีทั้งหมด 3 ออเดอร์ด้วยกันนะซึ่งจะเป็นไงเดี๋ยวเพื่อนๆนะก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีช็อตเดียวเลยนะครับหรือว่าคู่สกุลเดียวเลยนะครับที่ผมได้เทรดนะครับก็คืออยู่ในคู่ GBP CAD นั่นเองนะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะว่าทำไมถึงกดเทรดลงลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งหลังจากที่ผมเปิดกราฟอะไรขึ้นมานะเพื่อนๆสังเกตดูนะตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการกดเทรดลงอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยหลังๆเนี่ยผมก็กดอัดหน้าจอไม่ทันนะเพราะว่า ผมก็เปิดกราฟขึ้นมานะมันก็ เห็นจังหวะนะผมก็กดทันทีเลยนะไม่ได้ไปดูในส่วนของโปรแกรมอัดนะซึ่งทีนี้เนี่ยผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูเนาะไปทีละจุดเลยนะครับเริ่มต้นเลยนะช่วงนี้นะเพื่อนๆสังเกตดูนะผมก็ทำการตีส่วนแนวเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็คือลักษณะของ2แนวนี้นะฮะผมก็ทำการตี บริเวณในส่วนของต้นแท่งของอดีตก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ปลายไส้ของอดีตก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยจังหวะปัจจุบันนี้นะครับลักษณะนะเหมือนกับว่ามีการเบรกลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะ2เส้นนี้นะผมก็อ้างอิงในส่วนของการ ใช้เป็นแนวรับนั่นเองนะ แล้วก็มาถึงกราฟปัจจุบันนี้นะครับมีการเบรกลงมา 2-3 แท่งแล้วนะฮะซึ่งหลังจากที่กราฟเบรกลงมาแล้วนะครับผมมองว่า ถ้าเกิดว่าเบรกลงมาแล้วนะครับไหลลงมายาวๆเลยนะครับน่าจะมีโอกาสที่อาจจะไปต่อยาวๆแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับหลังจากที่เบรกลงมาแล้วนะมีการกลับตัวขึ้นไป retest ในส่วนของแนวรับของผมก่อนหน้านี้นะซึ่งแนวรับ2เส้นนี้เนี่ยผมก็ใช้ในการอ้างอิงไปในส่วนของแนวต้านใหม่แล้วนั่นเองนะครับก็ ลงมาแล้วนะครับขึ้นไป retest ใน2แนวนี้นะก่อนแรกนะ retest ใน2แนวแรกของผมก่อนนะครับก็คือแนวเส้นนี้นะครับ หลังจาก retest ปุ๊บนะผมก็เห็นลักษณะแบบนี้ผมก็ทำการซอยไปก่อน2ไม้นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี่เลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยลักษณะกราฟนะเหมือนกับว่า ขึ้นไป retest ใน2แนวด้านบนของผมอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งผมเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยผมก็ทำการซอยเพิ่มไปอีก1ไม้นั่นเองนะครับก็เป็นทั้งหมด3ไม้นะครับหรือว่า3ออเดอร์นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี่เลยนะครับโดยที่ ระยะเวลาในการเทรดของคู่นี้นะผมก็คาดการณ์ว่าประมาณอีก2นาทีข้างหน้านะน่าจะมีโอกาสที่ลักษณะกราฟนะน่าจะลงต่ำกว่าจุดนะครับหรือว่าแนวที่ผมกดเทรดลงนี้นะฮะซึ่งอีกปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆเจอลักษณะกราฟแบบนี้นะฮะต้องดูลักษณะของแนวโน้มก่อนหน้านี้ด้วยนะครับซึ่งแนวโน้มก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าดูจากอดีตนะฮะลักษณะนะครับก็มีการไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะหรือว่าเป็นเทรนลักษณะของมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็หาจังหวะในส่วนการกดเทรดลงนะ ก็จะได้เปรียบกว่าในส่วนของการกดสวนเทรดนั่นเองนะครับสำหรับในช่วงนี้นะ ซึ่งผลลัพธ์สำหรับในจังหวะนี้นะครับในส่วนของไม้แรกของผมนะครับก็สามารถชนะได้นะแล้วก็ไม้ที่2นะครับก็สามารถชนะตามมาเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของไม้สุดท้ายของผมนะครับก็ สามารถชนะได้เช่นกันนะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะสำหรับในคู่ GBP CAD นี้นะฮะ เราก็มาสรุปกันนะสำหรับในคลิปนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะผมก็เทรดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานั่นเองนะครับหรือว่าเป็นคืนวันพฤหัสนั่นเองนะซึ่งทุนเริ่มต้นสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต่อจากวันก่อนนะครับก็คือคืนวันอังคารนั่นเองนะครับก็กำไรจากวันอังคารนะมาเทรดวันนี้นะครับอยู่ที่ 1,291 นะทุนเริ่มต้นวันนี้นะครับแล้วก็เทรดไปจังหวะเดียวนะฮะหรือว่าคู่สกุลเดียวนะครับในคู่ GBP CAD นั่นเองนะเทรดไป3ออเดอร์นะครับผลลัพธ์นะครับก็สามารถชนะได้ทั้งหมดนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็ส่งผลทำให้สามารถบวกมาประมาณอีก200กว่าเหรียญนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ราวๆ เกือบ 8,000 บาทนั่นเองนะสำหรับในคลิปนี้นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับในการหาคู่เทรดนะก็ค่อนข้างได้ยากนะ ผมก็นั่งดูกราฟนะครับนานพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่เทรดใน2จังหวะแรกไปนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็นั่งอยู่หน้าจอประมาณเกือบ2ชั่วโมงเลยนะครับหาจังหวะเทรดไม่ได้นะกราฟส่วนใหญ่นะครับก็จะ volume ค่อนข้างจะต่ำนะครับวิ่งไม่ค่อยจะมีทิศทางที่ชัดเจนนะทำให้เทรดค่อนข้างที่จะยากนะแล้วก็ body ต่างๆนะครับเราไม่สามารถใช้ในการอ้างอิงได้เลยนะผมก็ไม่อยากจะไปฝืนนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับก็พอแล้วนะเดี๋ยวค่อยเริ่มต้นกันใหม่ในอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่ากราฟส่วนใหญ่นะถ้าเราเทรดไม่ได้นะครับถ้าเราฝืนไปแล้วนะถ้าเกิดผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นนะครับเราก็อาจจะเกิดอาการหัวร้อนนะครับหรือว่าอาจจะเทรดผิดพลาดทำให้ทุนทั้งหมดของเราเนี่ยก็อาจจะติดลบได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนเทรดได้กำไรแล้วนะครับแล้วก็ดูลักษณะกราฟต่างๆแล้วมันเทรดไม่ได้จริงนะครับก็แนะนำว่าปิดกราฟไปเลยนะครับหรือว่าอย่าไปฝืนดีกว่านะเราเอากำไรในวันนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเทรดวันเดียวแล้วรวยนะเราก็ต้องการความสม่ำเสมอเนาะซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนในส่วนของกำไรออกเป็นบางส่วนแล้วนะฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเทรดได้กำไรแล้วนะเพื่อนๆควรถอนนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับในคลิปนี้นะผมก็หวังว่านะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะที่ อาจจะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆนะที่ได้รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันในตอนต่อไปสวัสดีครับ